สวัสดีครับผู้นิยมพระเครื่อง
ขายผ้าเหรอ
วันนี้จะมาพามาดูแนะนำสินค้า อ่าไอตัวนี้จะเป็น กะปิ ธอธงนะฮะอันนี้ปรุงเป็นซอสปรุงรสครับ
ข้าวผัดซอสข้าวผัด
อ่าครับซอสข้าวผัดกะปิวันนี้จะมีน้องเข้ามาแนะนำเรื่องสินค้าผมก็เลยจะมาลองชิมฝีมือน้องเขาอ่ะเริ่มเลยครับ เราจะดูว่าวิธีการทำ ข้าวคลุกกะปิหรือว่าข้าวผัดกะปิโดยใช้กะปิของธอธงเนี่ยมันง่ายและสะดวกในการทำงาน ดูครับตอนนี้น้องเขาใส่ข้าวไปแล้ว
อันนี้ไหนนะคะ
อ่า นี่ฮะ โอเค ก็มีใส่ไข่ใส่หมูแล้วก็ผัก อ่าเราชอบผักแบบไหนแล้วก็ ใส่นะฮะ ตอนนี้ผู้ อ่าคนดูสองคนแล้วครับ ใครเห็นกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเฟซนกวัดธาตุครับวันนี้ไม่ได้ขายพระเครื่องครับวันนี้มาดูสินค้า อนาคตผมจะขาย กะปิธอธงครับ ฮะคลุกกะปิ อ่าของธอธงเข้าไป นี่ฮะ กับข้าวกินง่ายๆ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะนิสิตนักศึกษาที่อยู่ประจำหอพักนะคะ ซื้อติดหอพักท่านก็ซื้อข้าวสวยขึ้นไปซื้อพวกไข่ซื้อหมูขึ้นไปทำได้ง่ายๆนะครับ เมนูนะฮะเมนูที่ที่กะปิ ก็จะมี ผัดกุ้งอ่าผัดกุ้งกะปิ มีแกงแกงเลียงมีผัดหอยลายกะปิผัดหมูกะปิ
เคียงเคียงเอาข้าวใส่
ข้าวผัด อ่าเป็นข้าวผัดอ่าคลุกกะปิก็ได้เป็นข้าวผัดก็ได้ อ่าเป็นผัด
พริกอันนั้น
อ่าผัดไทยกุ้งสดก็ได้เป็นผัดถั่วก็ได้ที่ใส่กะปินะครับ อ่าอันนี้อันนี้นี่เมนูที่อ่าน้ำพริกกะปิทำ ทีนี้ขนาดขนาดบรรจุนะฮะ ของเรามีหลายขนาด จะมีขนาดใหญ่ขนาดใหญ่แบบนี้จะเป็นพวกภัตตาคารร้านอาหารที่เขาใช้ เวลาลูกค้าสั่งเขาก็ตักแล้วก็คลุกกับข้าว ทำให้สะดวกรวดเร็ว ท่านซื้อกะปิอย่างนี้นะครับ ท่านซื้อที่ท้องตลาด กระปุกหนึ่งประมาณ แปดสิบ บาท แต่ของเราเป็นกะปิที่ คลุกเพื่อที่พร้อมจะทำกับข้าว ตัวนี้กระปุกละ หนึ่งร้อย บาท ถ้าท่านซื้อซื้อห้าเราแถมหนึ่ง หนึ่งกระปุก เดี๋ยวลองดูกับข้าว นี่ฮะ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ทำได้สะดวกและรวดเร็วมากครับ ทำได้ง่าย
แจกที่จริง
เขาเลยยังมีน้ำซอสปรุงรส ที่ทำ ผัดไทยนะฮะ อันนี้ที่ทำผัดไทย นี่ฮะ สำหรับแม่ครัว
ได้สามจาน
สำหรับแม่ครัวนะครับ ที่สามีชอบออกไปกินข้าวนอกบ้าน ถ้าคุณมีผลิตภัณฑ์พวกนี้ติดบ้านไว้ สามีจะอยู่ติดบ้านแน่นอน เดี๋ยวผมจะซื้อไปฝากแฟนผมด้วย
ไหนดูดิว่าได้กี่กล่องเอามาอีกเอามาได้หลายกล่อง
อ่า นี่ฮะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ สำหรับนิสิตนักศึกษาที่อยู่หอพักเนี่ยผมแนะนำเลย หรือว่าคนอยู่ไร่อยู่สวนอยู่ ไปทำนา อย่างเมื่อก่อนผมชอบกินน้ำพริกกะปิ เวลาแม่ทำน้ำพริกกะปิ ผมก็จะมีพวกผัก อ่า หมูไก่แล้วก็มาจีกินง่ายมากครับ และได้อยู่หอพักนะครับ อย่างนี้ง่ายมากเลยสำหรับเด็กนักเรียนนะครับ ดีกว่ากินมาม่าเยอะ
ได้กี่กล่อง
นี่ครับ เป็นแพ็คอย่างนี้นะครับ สินค้าเป็นแพ็คแบบนี้ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยนะครับ มีเบอร์โทร มี ไอ ดี ไลน์ อ่า
อันนี้กะปิสองช้อนเหรอ ได้สามกล่อง
นี่ครับ ใครชอบติดต่อ ไอ ดี ไลน์ เป็นนี้ได้นะครับ ผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงเหมาะที่สุดสำหรับการทำเมนูแบบนี้ เพราะว่า ช่วงโควิดกักตัวเราออกไปไหนไม่ได้ เราใช้ตัวนี้คลุกกับข้าว หรือว่าผัดใส่กุ้งใส่อะไรที่บ้าน
เอาอีกทีสิ
เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมาก
เอาอีกที
แนะนำเลยนะครับ แม่บ้านถ้าใครมี
เอากิน กินโชว์เลย
ครับ
ไม่ใช่
นี่น้องเขากำลังจัดแต่งเป็นกล่อง สงสัยจะไปฝากแฟนที่บ้าน นะฮะ เป็นข้าวคลุกกะปิ ปกติถ้าเราไปสั่งที่ร้านเราต้องรอ แต่ถ้าเราทำเองง่ายนิดเดียว มีข้าวสวย มีไข่ มีหมู มีผัก แล้วก็ ซอสปรุงรสนะครับ ข้าวจานหนึ่งประมาณสองช้อน นะครับ ข้าวปรุงรส กะปิ ขวดนี้กระปุกนี้นะครับ ทำข้าวได้ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า จานนะครับ เหมาะมากเลย ถ้าอยู่คนเดียวนะครับ อยู่คนเดียวกินง่ายๆช่วงโควิดเนี่ยน่า
ทีละสอง
น่า น่าซื้อเก็บครับ
พออีกหน่อย หน่อย
พี่มนพ
ตัวนี้เป็น ครับ จะซื้อเป็นของฝาก จะแพ็คส่งที่เมืองนอกก็ได้ครับ คนไทยที่อยู่เมืองนอก ผมบอกได้เลยว่าทำไมเราต่างจากอเมริกา เพราะการอยู่การกินของคนไทยกินง่ายครับ อยู่ง่าย แล้วคนไทยสามารถปลูกผักกินได้ อเมริกาเขาไม่ได้ปลูกผักกินครับ ถ้าเขาไม่ได้ทำงาน เขารูดบัตรเครดิต ไปซื้อห้างก็ปิดครับ ช่วงโควิด สำหรับคนไทยอยู่บ้านแบบนี้นะครับ มีผัก มีปลา มีหมู โอ้โห สบายเลยครับ อ่า น่าซื้อ นี่ครับ ทำเป็นชุดที่ ที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงาน น้องเหมียวกำลังคลุก ครับ ตัวนี้จะง่ายมาก ทำได้สะดวกรวดเร็ว ถ้าผมไปที่ร้านผมต้องนั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้กิน แต่ถ้าเราทำเองที่บ้านแป๊บเดียว ใครสนใจนะครับ มีเบอร์โทร มี ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ ที่ผมลงไว้นะครับ อ่า ตามรูปนี้นะครับ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ หนึ่งกระปุก หนึ่งร้อย ค่าส่ง สามสิบสอง บาท แต่ถ้าซื้อ ห้า กระปุกแถมฟรี หนึ่ง กระปุกนะครับ ก็ถ้าซื้อ ห้า กระปุกแถมฟรีก็ตกกระปุกละ แปดสิบ กว่าบาท แปดสิบสาม บาท ถือว่าถูกมากนะครับ ไว้ติด ครัวไว้ติดบ้านไว้สำหรับลูกหลาน ทำง่ายมากครับ น้องเหมียวเคยเคยทำกับข้าวไหม พี่ว่าไม่เคยทำแน่นอน ขนาดน้องเหมียวไม่เคยทำกับข้าวยังทำเป็น ครับ เราใส่เครื่องปรุงที่เราจะใส่เนี่ย เราชอบอันไหนใส่เลยครับ ชอบหมูใส่หมู ชอบไข่ใส่ไข่ รสชาติเขา น้ำพริกกะปิ เหมือนกับน้ำพริกกะปิเลยครับ เป็นข้าวคลุกกะปิ ทีนี้เราอยากจะทำเป็นน้ำพริกกะปิ ตัวนี้ก็ยังทำได้ครับ ใช้ซอสปรุงรส
กินมะม่วงกินอะไรเนี่ย
อ๋อ มีมีมีทีมงานบอกว่า ถ้าจะกินมะม่วงเปรี้ยวๆเนี่ยได้ไหม จิ้มได้เลยครับ เอามะม่วงเปรี้ยวๆนะครับ ลองจิ้มเลย โอ้โห รสเด็ดเลยน้ำลายไหล พูดแล้วน้ำลายไหล จากไลฟ์สดขายผ้าเครื่องตอนนี้จะเป็น ไลฟ์สดขายซอสแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนจำหน่ายละ ผมเห็นผลิตภัณฑ์เขาน่า น่าใช้ ทำได้ง่าย
ตัก ที่ตักหน่อย
ของเรามี ธอธงเนี่ยมี ซอสที่ทำผัดไทยด้วยนะครับ มีผลิตภัณฑ์สองตัววันนี้ที่นำเสนอนะครับ เป็น ซอสปรุงรส ข้าวคลุกกะปิข้าวผัดกะปินะครับตาทอธง
มาเอาหน่อย
และก็ ซอสผัดไทยนะครับของทอธงยี่ห้อทอธงนะครับ ทอธงคนนิยม เหมาะนะครับ สำหรับลูกค้า ท่านใดที่จะซื้อติดบ้านซื้อให้ลูกลูกไปโรงเรียนอยู่โรงเรียนอยู่หอพัก ญาติที่อยู่ต่างประเทศตัวนี้ส่งไปแพ็คผ่านนะครับ ส่งไปเมืองนอกได้เดี๋ยวผมจะส่งไปสวีเดน
กินโชว์หน่อย
จะส่งไปสวีเดน
กินโชว์หน่อย
สักชุดหนึ่งนะครับ พอดีจะซื้อฝากพี่สาวที่สวีเดนพี่สาวชอบกินน้ำพริกกะปิ
เอากินโชว์กินโชว์กินโชว์ได้ กินเลย
อเมริกามีข้อเสียอยู่อย่างเวลาเขามีปัญหาเรื่องโรคระบาด เขาไม่สามารถจะทำกับข้าวกินเหมือนเราได้ เพราะการอยู่การกินเขาไม่เหมือนเรา
ช้อนมีไหม
ที่คนไทยอยู่ได้เพราะว่าถ้าไปอยู่ต่างจังหวัด
ช้อนมีไหม
เรามี มีมะเขือมีแตงมี หมูมีไก่แล้วก็ใช้ไอตัว น้ำพริกปรุงรสซอสปรุงรสทอทงเนี่ยครับกะปินะครับผัดทำได้เลย บอกครับ
เอาแล้วนะพี่จะกินโชว์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการสาธิตการชิมนะครับ นี่ เป็นข้าวคลุกกะปินะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่กินหมูทำทำยังไงใส่เนื้อแทน
อ๋อ อร่อย
โอเคอร่อย
อร่อย
การันตีคุณภาพนะครับ นี่ เอาให้ชิมเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมมีไปเผื่อทีมงานผมด้วยวันนี้ทีมงานผมมาด้วย เดี๋ยวไปเผื่อทีมงาน
ไอ้กินโชว์กินโชว์ เอาอีกคนดิกินโชว์
นี่ โอ้ยวันนี้ทีมงานอิ่มแน่ดูหุ่นทีมงานผมซะก่อนเออ น้องฝนดูน้องฝนโอ้โห สุดยอดสุดยอด เหลือเหลือเหลือไว้ให้ตากล้องสักหนึ่งกล่อง ก็จะเจอผมทุกอาทิตย์นะครับต่อไปทุกอาทิตย์ผมจะมีไลฟ์ไลฟ์ อ่า ส่วนเรื่องแจกเดี๋ยวผมหาหาวิธีแจกอาจจะมีการแจกซอสแจกอะไรอ่า หรือว่าท่าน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 ไหนอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากจะขายอยากจะติดต่อเราจะซื้อเป็นล็อตใหญ่ๆอ่าติดต่อเข้ามาได้ครับตาม ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรที่ที่อยู่หน้าเฟซนะครับ แคปหน้าจอ ไอ ดี ไลน์ ไว้แล้วก็ติดต่อมาครับ ตอนนี้ยอดขายก็ วันที่แล้วได้ แปดพัน เมื่อวานนี้เมื่อวานเมื่อวานนี้หมื่นหนึ่งตอนนี้ยอดขายกำลังเพิ่ม แต่ทีนี้เราอยากได้ยอดขายทางต่างประเทศเดี๋ยวอาจจะมีทางสวีเดนอเมริกาที่ใครพอจะซื้อนะครับแต่ว่าจะส่งให้พี่สาวชิมก่อน ส่งไปกระปุกหนึ่งแต่ว่าบอกบอกพี่สาวก่อนนะครับกระปุกหนึ่งนี่ผมคิด ห้าพัน เขาค่าครองชีพเขาเยอะเราต้องชาร์จเยอะๆครับสำหรับ เด็ก นักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับ แล้วก็พ่อแม่ที่เห็นนะฮะผมว่าไอ้ตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้ซื้อไว้ติดหอพักเวลาลูกเรา กลับมาเรียนกลับมาคลุกข้าวแล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่ไข่เจียวดีกว่าต้มมาม่าครับ ผมบอกได้เลยว่าไอ้นี่ดีกว่าต้มมาม่าเยอะ ประโยชน์ของกะปิเดี๋ยววันหลังผมมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรมั่งมีแคลเซียมมีอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ขอให้ดูเมนูก่อนว่า ซอสปรุงรสกะปิ ของเราอะทำอะไรได้มั่ง สำหรับแม่ครัวมืออาชีพนะครับเนี่ยท่านทำได้เลยแต่สำหรับมือสมัครเล่นอย่างน้องเหมียวตะเกียคุกคุกคุกสามีไม่ไม่ไปไหนละ สามีอยู่ติดบ้านแน่นอน ครับอันนี้เป็นเมนูที่ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เนี่ย ที่เรามีทั้งหมดเนี่ย ทำกับข้าวพวกนี้ได้เลย แต่ที่ผมชอบนี่ครับเมนูหมูนี้เมนูนี้ชอบ เดี๋ยวหลังสัตว์หลังไอตัวเสร็จไลฟ์สดจองเลยนะครับนับตัวไว้แล้วห้ามหาย ครับวันนี้แนะนำแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมมีข้อมูล อะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมมาเพิ่มเติมให้ สำหรับใครจะสั่งซื้อตามนี้เลยนะครับ กระปุกละหนึ่งร้อยค่าส่งสามสิบสองบาทถ้าซื้อห้าแถมหนึ่งแถมหนึ่งกระปุก อ่าก็จะตกประมาณแปดสิบกว่าบาทแปดสิบสามบาทซึ่งจะเทียบเท่ากับกะปิธรรมดาแต่ตัวนี้คุณสามารถเอาไปทำกับข้าวได้เลย ทำน้ำพริกกะปิได้เลย คุณไปทอดปลาทูเอาตัวนี้ไปทำน้ำพริกกะปิหรือทีมงานบอกว่าพี่ถ้ากินกับมะม่วงแล้วจะเป็นยังไงจิ้มเลยครับมะม่วงเปรี้ยวๆจิ้มเลยอร่อยมาก วันนี้ วันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ